เครื่องประดับยอดฮิตของทางพูนทรัพย์ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับเครื่องประดับชุดนกยูงลงยา ที่ถือเป็นเครื่องประดับที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากมาโดยตลอด เครื่องประดับชุดนี้จะประกอบไปด้วยสร้อยคอพร้อมจี้ กำไลที่มาในดีไซน์ของลายถักสุโขทัยเดิมแท้ ประดับด้วยตัวนกยูงลงยาอย่างดี และต่างหูนกยูงลงยา ที่ถือว่าเป็นงานประณีตมากๆ ผลิตชิ้นต่อชิ้น ซึ่งเครื่องประดับชุดนี้ สามารถนำไปใส่กับชุดไทยสวยๆ ใส่ไปทำบุญที่วัด ใส่ไปกับเพื่อนหรือกับครอบครัวก็เหมาะมากๆเลยนะคะ หรือจะใส่กับชุดไทยแบบจัดเต็ม ใส่ไปงานบวชหรืองานมงคลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งหรือว่าเพื่อนเจ้าสาวก็เข้ากันสุดๆ และยังคงสามารถนำไปใส่กับชุดของอิสลามได้อีกด้วยนะ ซึ่งใส่แล้วให้ลุคที่สวยดูดีโดดเด่นสุดๆ สามารถใส่ไปงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานมงคล หรืองานรื่นเริงตามประเพณีของคนอิสลาม ก็ได้หมดเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ไลน์แอด เฟซบุ๊ก ได้เลยนะคะ พูนทรัพย์ อนุรักษ์สืบสานเครื่องประดับไทย